ยังมี
เพิ่งเริ่มเอ้า
เอาหลุดเดียว
อันนี้ไม่ล้ำ
บาโบคนเดียวแล้วก็ยิงเลยครับ 1-0 ของบาโบมาร์คลอนดี้ครับโอ้
เอาไว้
ฟิลิเป้โบลิมหม่งชงได้ฮิโรตะชิง 1-2 แล้วหลุดมาเหมือนกันเอาแล้วครับบอลของเชียงรายฮิโรตะลุยขึ้นมาข้างในมีเลือกยิงเองโอ้โห
สวย โอ้โห
ยังสวยเลยครับนี่เป็นไงดีใจสะใจ
เอาแล้วครับดูเหมือนน่าจะกลับมาสู่เกมของตัวเองได้ครับช่วงหลังทำเกมบุกได้ดีเลยครับ
แล้วให้โบนิยาแหวกมาแล้วจ่ายเดียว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 ยิงเลยชนเสาซ้ำแล้วเรียบร้อยแบบนี้ครับโอ้โหมาแล้วครับฟิลิเป้อโมริม
เฮ้ย
บอลของเทโรขึ้นมาใหม่สาสุดมีดีต่อมาเดียวเดียวในเขตโทษเปิดยัดมาแล้วชัดโอ้โหมาแล้วครับโอ้ยิงเร็วมากครับ 2-2 ของทีชาราเพชรครับ
เอาครับกลับสู่เกมได้ครับลิมแจฮยอกครับ เป็นคนยิงตีเสมอลูกนี้ครับแล้วก็ยังคงประสิทธิภาพในการเล่นเกมรุกเหมือนเดิมเลยนะ
ช่วงท้ายแบบนี้เพื่อนลุกขึ้นมาต่อหลุดเดียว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 ลูกนี้แล้วก็หน้าประตู
เอ้ย โอ้ ย
หน้าที่บาปของแท้ครับโอ้โห
ไปแล้วแบบนี้จบครับจบเลยครับ
ไม่ทันครับเรียบร้อยครับ
โอ้โหพิซซ่าซิเกอร์ครับเหมือนที่บอกว่าเขาห่างหายจากคำว่าชนะ ไปพอสมควรครับกลับได้จริงๆครับแล้ววันนี้เทโร
โอ้นี่ครับเทโรเครียดเลยแพ้รวดครับ
ไม่มีแต้มนะ
ใช่
เทโรไม่มีแต้มเลยนะครับเชียงราย6แต้มเต็มครับ